สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ คนหลงแคมป์นะครับ วันนี้ผมก็จะมา พูดถึงการเตรียมอุปกรณ์แคมปิ้งสำหรับมือใหม่ที่มือใหม่สามารถ เอาไปใช้แล้วก็ไปตั้งแคมป์ได้เลยนะครับ เดี๋ยว เรามาเริ่ม ดูง่ายๆครับเต็นท์สำคัญอันดับหนึ่งนะครับ ไม่มีเต็นท์ก็ไปกางไม่ได้นะครับ เต็นท์ของผมก็จะใช้เต็นท์ฮีวูฟนะครับ กันลมกันฝนดีมากครับ แต่สำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็ใช้แบบถูกๆไปก่อน ว่าเราชอบหรือว่าเรา ไม่ชอบยังไงก็ค่อยขยับขยายเปลี่ยนไปนะครับ ของผมก็ราคา200กว่าบาท เอ้ย 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,000 กว่าบาทหา ก็จะเป็นถุงนอนนะครับ อันนี้ผมใช้แบบ ทั้งฝนทั้งลมทั้งแดดนะครับ ใช้มานานแล้ว ก็ กันได้อย่างดีนะครับ ราคาก็300กว่าบาท ผมซื้อ Lazada นะ ยังไม่มีโอกาสไปซื้อของดีๆ ก็อันนี้ถือว่าใช้ได้สำหรับมือ เก้าอี้ สำหรับแคมปิ้งเลยเนี่ย เก็บง่ายสำหรับพวก biker พวกสายมอไซค์ก็สบาย อันนี้ ราคา ถ้าจะไม่ผิดน่าจะมัน900นะครับ ผมซื้อมา900บาท ดีคุณภาพใช้ได้ครับ เดี๋ยวจะ ก็เป็น เบาะนอน อันนี้สำคัญนะครับ เวลาไปนอนที่ที่มันแข็งอะไรเงี้ย เวลาเราขับรถมาเหนื่อยๆเนี่ย อันนี้ช่วยได้ นิ่มเหมือนนอนที่บ้านเลย พับเก็บง่ายสะดวกนะครับ ราคา อันนี้ประมาณ400 กว่าบาท 400 500แหละ ผมจำไม่ได้แล้ว แต่ อันนี้เป็นไฟดีแคทลอน โอ้ ตั้งแต่ผมใช้มานี่ถ่านยังไม่เคยหมดเลยนะ แล้วก็ ราคา150บาท ซื้อได้ที่ดีแคทลอนนะครับ ไม่ได้มีโฆษณาอะไรนะ แค่ใช้แล้วดี เลยมา อุปกรณ์ พวกอันนี้เป็นเตาแก๊สนะครับ ใช้กับ อันนี้สะดวกง่าย ราคารวมแล้วประมาณ400-500แหละ สั่งมา ยังไม่เคยเสียหายอะไรนะครับ ใช้ดี แต่ถ้าคนไม่อยากใช้ของพวกนี้ก็ ซื้อ เตาแบบปิ้งย่างนะครับ เป็นเตาเป็นใช้เตาถ่าน อันนี้ 800 ถึง 900 บาทนะครับ เป็นเลสข้างในเป็นเลสอย่างดีนะครับ ดีมากผมใช้หลายครั้งแล้ว นี่จะเป็น หม้อพวกอะไรนะครับ ผมก็จะใช้อันนี้ตลอด ราคาก็อยู่ที่ประมาณ500-600นะครับ คุณภาพดีครับเป็นเลท ผ้าปูนะครับ ผ้าปูไว้สำหรับ กางเต็นท์รองเต็นท์อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ไว้สำหรับกินครับ ครับผม ครับก็สำหรับที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่สามารถมือใหม่สามารถหาซื้อได้เลยนะครับ หาซื้อได้ง่ายตาม Lazada ตามร้านขายอุปกรณ์ทั่วไปนะครับ Decathlon อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ราคาไม่แพง สุดท้ายก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ ช่องคนหลงแคมป์ด้วยนะครับ แล้วก็คอยติดตามว่าผมจะไปตั้งแคมป์หรือว่าไป รีวิวอุปกรณ์ที่ไหนอีก ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ